สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมา present เรื่องระบบนิเวศกันนะคะ หรือว่า Ecosystem นั่นเอง สมาชิกมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวณปภัช กิตติก้องภาคินเลขที่ 8 ค่ะ 2. นางสาวณัฐธิดาคดาพรสิริเลขที่ 9 ค่ะ แล้วก็ดิฉันนางสาวภูริตาสุภาพันธ์เลขที่ 31 ค่ะ ระบบนิเวศนะคะก็คือหน่วยพื้นฐานของธรรมชาติที่มีการทำงานร่วมกันระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ภายในพื้นที่พื้นที่หนึ่ง โดยมีการแลกเปลี่ยนพลังงานและวัฏจักรต่างๆ ซึ่งช่วยให้สิ่งมีชีวิต นั้นสามารถดำรงอยู่ได้อย่างสมดุลค่ะ องค์ประกอบของระบบนิเวศนะคะ จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือทางชีวภาพแล้วก็ทางกายภาพ ทางชีวภาพนะคะก็คือจะแบ่งเป็นผู้ผลิต ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลายค่ะ ผู้ผลิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช เช่น พืชสีเขียวค่ะ ผู้บริโภคก็คือหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นแหล่งพลังงาน จะแบ่งเป็น 3 ขั้นก็คือ ผู้บริโภคขั้นที่ 1 ก็คือ herbivores นะคะ ก็คือจะเป็นสัตว์ที่กินพืช เช่นวัวแล้วก็กระต่าย ผู้บริโภคขั้นที่ 2 ก็คือ carnivore นะคะ จะคือสัตว์กินเนื้อ เช่น เสือแล้วก็สิงโต ส่วนผู้บริโภคขั้นที่ 3 ก็คือจะเป็นผู้ล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารเลยค่ะ เช่นฉลาม แล้วก็อินทรี ส่วน 3 ก็คือผู้ย่อยสลายว่า decomposer นะคะ หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่สลายซากพืชซากสัตว์ แล้วก็ของเสียให้กลายเป็นสารอนินทรีย์ เช่นแบคทีเรียค่ะ ทางกายภาพ ก็คือจะเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต แต่ว่าจะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศ จะแบ่งเป็น 2 ปัจจัยได้แก่ ปัจจัยทางกายภาพ จะประกอบไปด้วยแสงแดด อุณหภูมิ น้ำ แล้วก็ลมนะคะ แสงแดดก็จะเป็นแหล่งพลังงานหลักของระบบนิเวศค่ะ อุณหภูมิจะมีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ส่วนน้ำจำเป็นต่อกระบวนการเมตาบอลิซึมของสิ่งมีชีวิต และลมมีผลต่อการแพร่กระจายของเมล็ดพืชด้วยค่ะ ปัจจัยทางเคมี 1. ออกซิเจนจำเป็นต่อการหายใจของสัตว์ ส่วนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช และแร่ธาตุเช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อพืชค่ะ ประเภทของระบบนิเวศนะคะ ก็คือ 1. ระบบนิเวศบนบก และ 2. ระบบนิเวศทางน้ำค่ะ ระบบนิเวศบนบก จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือ 1. ระบบนิเวศป่าไม้ จะแบ่งออกเป็นอีก 5 ชนิดค่ะ ก็คือ 1. ป่าดิบชื้นจะพบในเขตร้อนชื้น มีฝนตกตลอดทั้งปี มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง เช่น ป่าอเมซอน ป่าภาคใต้ของไทย ป่าดิบแล้งจะอยู่ในเขตร้อน แต่ว่าจะมีช่วงแล้งยาวนาน พืชปรับตัวให้ทนแล้ง เช่น ป่าในภาคเหนือและภาคอีสานของไทยค่ะ ป่าสนจะพบในเขตอบอุ่นและที่สูง อากาศเย็น เช่น ป่าภูเขาสูงในภาคเหนือของไทย ป่าเบญจพรรณมีทั้งป่าผลัดใบและไม่ผลัดใบ พบในเขตที่มีฝนตามฤดูกาล เช่น ภาคกลางและภาคอีสาน และป่าชายเลนจะอยู่บริเวณน้ำกร่อยตามชายฝั่งทะเล พืชทนเค็ม เช่น โกงกางแล้วก็แสมค่ะ แต่ละประเภทจะมีความสำคัญต่อระบบนิเวศและช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติค่ะ ส่วน 2 ก็คือระบบนิเวศทุ่งหญ้า จะแบ่งออกเป็น 4 อย่างก็คือระบบ ทุ่งหญ้าสะวันนาจะพบในเขตร้อน มีต้นไม้กระจายอยู่บ้าง เช่น แอฟริกา อินเดีย ออสเตรเลีย ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น อากาศจะแห้งแล้ง ไม่มีต้นไม้ใหญ่ เช่น ทุ่งแพรรี่ ที่อเมริกาเหนือ แล้วก็สเตปที่ยูเรเชียค่ะ ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นชื้นจะพบในอาร์เจนตินาและบราซิล อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ค่ะ แล้วก็ทุ่งทุนดราจะเป็นพืชเตี้ยๆทนหนาว เช่นมอสไลเคน พบในขั้วโลกเหนือค่ะ ทุ่งหญ้ามีบทบาทสำคัญต่อการเลี้ยงสัตว์และเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่าด้วยค่ะ และ 3 ระบบนิเวศทะเลทราย ทะเลทรายเขตร้อนจะเป็น อากาศร้อนจัดเป็นตอนกลางวันและตอน เย็น อากาศร้อนจัดเป็นตอนกลางวันและเย็น ตอนกลางคืนจะมีฝนตกน้อยมาก เช่น ทะเลทรายซาฮาราที่แอฟริกา แล้วก็ทะเลทรายอาหรับที่ตะวันออกกลางค่ะ ทะเลทรายกึ่งเขตร้อน จะแห้งแล้งแต่มีฝนตกบ้างในบางฤดู พืชและสัตว์จะปรับตัวได้ดี เช่น ทะเลทรายโมฮาวีที่สหรัฐ แล้วก็ทะเลทรายทาร์ที่อินเดียค่ะ ทะเลทรายแต่ละประเภท มีสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเพื่ออยู่รอด เช่น กระบองเพชร อูฐ และสัตว์กลางคืนที่ลดการสูญเสียน้ำค่ะ ระบบนิเวศในน้ำ จะแบ่งออกเป็น 3 อย่างค่ะ ก็คือระบบนิเวศน้ำจืด จะแบ่ง เป็นระบบนิเวศแหล่งน้ำไหลแล้วก็แหล่งน้ำนิ่งค่ะ แหล่งน้ำไหลก็คือจะเป็นน้ำไหลตลอดเวลา เช่นแม่น้ำลำธาร มีออกซิเจนสูง สิ่งมีชีวิต เช่นปลาเทา แมลงน้ำ และระบบนิเวศน้ำนิ่ง น้ำจะค่อนข้างนิ่ง เช่นบึง ทะเลสาบ หนองน้ำ แบ่งเป็นเขตน้ำตื้นและเขตน้ำลึก มีพืชน้ำ เช่นบัว และสัตว์น้ำ เช่นปลาตะเพียน กบ ระบบนิเวศน้ำจืดมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิตและเป็นแหล่งน้ำหลักของมนุษย์ด้วยค่ะ ระบบนิเวศน้ำกร่อย คือระบบนิเวศที่มีน้ำเค็มผสมกับน้ำจืดพบในพื้นที่ที่ น้ำทะเลและน้ำจืดมาบรรจบกัน เช่น ปากน้ำ ป่าชายเลน และลากูน พืชที่พบในพื้นที่นี้มักเป็นพืชที่ทนความเค็ม เช่น โกงกาง แสมลำพู ส่วนสัตว์ที่อาศัยในน้ำกร่อยได้แก่ปลาตีน กุ้ง ปู และหอย ระบบนิเวศนี้จะมีความสำคัญในอนุบาลสัตว์น้ำหลายชนิด และเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์ อีกทั้งยังช่วยกรองน้ำและป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งค่ะ 3 ก็คือระบบนิเวศน้ำเค็ม ก็คือจะมีน้ำเป็นน้ำเค็ม มีทั้งที่ทะเลปิดแล้วก็ทะเลเปิด เนื่องจากเป็นห้วงน้ำขนาดใหญ่และสามารถแบ่งตามความลึก ของน้ำได้ จะแบ่งเป็น 3 อย่างย่อยๆค่ะ ก็คือระบบนิเวศชายฝั่งโดยจะมีน้ำขึ้นแล้วก็น้ำลง ระบบนิเวศน้ำตื้นจะนับจากระบบนิเวศชายฝั่งไปจนถึงความลึกประมาณ 200 เมตร แล้วก็ระบบนิเวศน้ำลึกจะนับต่อจาก ความลึก 200 เมตรลงไปอีกค่ะ กระบวนการสำคัญในระบบนิเวศนะคะ ก็คือ 1. การไหลของพลังงาน พลังงานจากดวงอาทิตย์ถูกแปลงเป็นพลังงานเคมีโดยผู้ผลิต พลังงานถูกส่งต่อไปยังผู้บริโภคระดับต่างๆ แล้วก็พลังงานบางส่วนจะสูญเสียไปในรูปของความร้อน 2. วัฏจักรสารในระบบนิเวศ วัฏจักรคาร์บอนเกี่ยวกับ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วก็การหายใจค่ะ วัฏจักรไนโตรเจน เกี่ยวกับ แบคทีเรียตรึงไนโตรเจน และวัฏจักรน้ำก็คือจะเป็นการระเหยการกลั่นตัวและตกลง สู่พื้นโลกเป็นฝนค่ะ
ความสำคัญของระบบนิเวศมีดังนี้ค่ะ 1. รักษาสมดุลของธรรมชาติ 2. เป็นแหล่งอาหารและทรัพยากรธรรมชาติ 3. ช่วยควบคุมสภาพภูมิอากาศ และ 4. รองรับความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ระบบนิเวศเสื่อมโทรมนะคะ มีการตัดไม้ทำลายป่า มลพิษทางน้ำและอากาศ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ การอนุรักษ์ระบบนิเวศนะคะ เราสามารถทำได้โดย ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง ส่งเสริมการปลูกป่าและฟื้นฟูระบบนิเวศ ลดการใช้สารเคมีที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม และใช้พลังงานทดแทนเพื่อลดผลกระทบต่อธรรมชาติค่ะ ประชากรในระบบนิเวศ ประชากรในระบบนิเวศหมายถึงกลุ่มของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่อาศัยอยู่ร่วมกันในพื้นที่หรืออาณาเขตบริเวณเดียวกันในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง โดยทำกิจกรรมร่วมกันหรือมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างภายในกลุ่ม นะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิต หมายถึงการอยู่ร่วมกันในบริเวณแหล่งที่อยู่เดียวกันของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป ซึ่งสิ่งมีชีวิตนั้นหมายรวมถึงสัตว์ พืช เห็ดรา ไปจนถึงจุลินทรีย์ต่างๆ โดยจะต่างจากสิ่งไม่มีชีวิต เช่น ดิน หิน น้ำ อากาศ หรือสภาพแวดล้อม ซึ่งเมื่อรวมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันเนี่ย เราจะเรียก ทั้งสองส่วนนี้ที่รวมกันแล้วว่าระบบนิเวศหรือ Ecosystem นั่นเองค่ะ แหล่งที่อยู่หรือถิ่นอาศัย หมายถึงพื้นที่ทางระบบนิเวศวิทยาหรือสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์พืชหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆในสปีชีส์ที่เฉพาะเจาะจงค่ะ โดยแหล่งที่อยู่หรือที่อยู่อาศัยเนี่ยจะเป็นสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติที่สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ หรืออาจจะเป็นสภาพทางกายภาพที่ล้อมรอบไปด้วยประชากรในสปีชีส์ใดสปีชีส์หนึ่งค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของประชากรในระบบนิเวศนะคะ แบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆได้อยู่ 3 ปัจจัยด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 1. ปัจจัยทางชีวภาพ 2. ปัจจัยทางกายภาพ และ 3 การอพยพเข้าและอพยพออกของประชากรค่ะ มาที่หัวข้อที่ 1 นะคะ ปัจจัยทางชีวภาพค่ะ เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ซึ่งมีผลต่ออัตราการเกิดการตายและการเพิ่มขึ้นการลดลงของประชากรค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยได้ 6 หัวข้อค่ะ 1 ก็คือการแข่งขันกันภายในกลุ่มประชากร ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรค่ะ ส่วน 2 จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างประชากรต่างชนิดกัน ก็จะคล้ายๆกับหัวข้อที่ 1 ค่ะ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน แต่ว่าก็แย่งทรัพยากรเหมือนกันค่ะ 3. อัตราการเกิดอัตราการตายค่ะ โดยหากอัตราการเกิดสูงเนี่ยสูงกว่าการตาย ประชากรก็จะเพิ่มขึ้น แต่หากอัตราการตายสูงกว่าอัตราการเกิดประชากรก็จะลดลงค่ะ 4 คือผู้ล่าและเหยื่อค่ะ โดยเมื่อจำนวนผู้ล่าเพิ่มขึ้นจำนวนเหยื่อลดลง ก็สามารถทำให้ผู้ล่าขาดอาหารได้เนื่องจากแบบจำนวนเหยื่อลดลงมากค่ะ 5 ก็คือโรคและปรสิต และ 6 คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน โดยแบ่งออกเป็น2ความสัมพันธ์ย่อยค่ะ คือ 1. ความสัมพันธ์ภาวะพึ่งพา เช่นผึ้งกับดอกไม้ที่ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายอยู่รอดเป็นต้นค่ะ และ 2 คือความสัมพันธ์แบบภาวะล่าเหยื่อหรือกาฝาก ซึ่งอาจจะทำให้จำนวนประชากรฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลดลงได้ค่ะ มาที่หัวข้อที่ 2 ค่ะ ปัจจัยทางกายภาพ เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศ เช่นสภาพอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติ และภัยพิบัติเป็นต้นค่ะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 6 หัวข้อย่อยค่ะ ก็คือ 1. ปริมาณอาหารและทรัพยากร 2. สภาพอากาศและภูมิอากาศ 3. ภัยพิบัติทางธรรมชาติ 4. มลพิษและการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม 5. การเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่อาศัย และ 6 การบุกรุกของสิ่งมีชีวิตต่างชนิดค่ะ หัวข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือปัจจัยการอพยพเข้าและออกของประชากรขออภัยค่ะ การเคลื่อนย้ายของสิ่งมีชีวิตมีผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงของประชากร โดยการอพยพเข้านะคะ หากมีสิ่งมีชีวิตอพยพเข้ามาในพื้นที่ประชากรในพื้นที่นั้นก็จะเพิ่มค่ะ มาที่การอพยพออกค่ะ โดยหากมีสิ่งมีชีวิตอพยพออกจากพื้นที่ประชากรก็จะลดลงค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่การอพยพตามฤดูกาลค่ะ โดยบางชนิดอพยพตามฤดูกาลเช่น นกอพยพในช่วงฤดูหนาวค่ะ แล้วก็การอพยพเนี้ยจะทำให้ประชากรในพื้นที่หนึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ บทบาทของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ บทบาทของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศคือการทำหน้าที่ต่างๆ ที่ช่วยให้ระบบนิเวศทำงานได้อย่างสมดุลค่ะ ผู้ผลิตนะคะคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองจากแสงแดดหรือสารเคมีผ่านกระบวนการทางเคมี เช่นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เช่นสัตว์และจุลินทรีย์ การทำหน้าที่นี้ของผู้ผลิตถือเป็นพื้นฐานสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เนื่องจากพวกมันเป็นแหล่งพลังงานและสารอาหารสำหรับผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายในห่วงโซ่อาหารค่ะ ผู้บริโภคนะคะ คือสิ่งมีชีวิตที่ใช้ทรัพยากรในสิ่งแวดล้อมเพื่อดำรงชีวิต โดยอาจเป็นพืช สัตว์ หรือจุลินทรีย์ที่รับพลังงานจากแหล่งอื่น เพื่อสร้างพลังงานหรือสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในระบบนิเวศนั้นๆค่ะ นอกจากนี้ผู้บริโภคในระบบนิเวศมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ผู้บริโภคในระบบนิเวศสามารถแบ่งได้ตามประเภทอาหารที่กิน ได้แก่ผู้บริโภคที่กินพืช ผู้บริโภคที่กินสัตว์ รวมถึงผู้บริโภคที่กินทั้งพืชและสัตว์ค่ะ มาถึงผู้ย่อยสลายนะคะ ผู้ย่อยสลายคือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ และทำหน้าที่ย่อยสลายสารอินทรีย์ที่ตายไปแล้ว เช่นซากพืชซากสัตว์หรือของเสียที่ได้จากสิ่งมีชีวิตอื่นๆค่ะ โดยจะใช้เอนไซม์ในการย่อยสลายสารเหล่านี้จนกลายเป็นสารอนินทรีย์ ซึ่งจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ในระบบนิเวศ กระบวนการนี้ช่วยในการหมุนเวียนธาตุอาหารในธรรมชาติและรักษาสมดุลของระบบนิเวศค่ะ ตัวอย่างของผู้ย่อยสลายได้แก่แบคทีเรีย ราและหนอน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ซากพืชซากสัตว์ สิ่งมีชีวิตกลับเข้าสู่วงจรธรรมชาติค่ะ
รูปแบบของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ อันแรกนะคะก็คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาค่ะ จะเป็นบวกบวกนะคะ ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาในระบบนิเวศนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดที่ทั้งสองฝ่ายได้รับประโยชน์ ซึ่งแตกต่างจากความสัมพันธ์แบบปรสิตหรือการแข่งขันค่ะ ตัวอย่างความสัมพันธ์แบบพึ่งพานะคะ ก็คือผึ้งกับดอกไม้ค่ะ คือผึ้งได้รับความหวานจากดอกไม้เป็นอาหาร ส่วนดอกไม้ก็ได้รับการผสมเกสรทำให้เกิดการขยายพันธุ์ค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันเป็นบวกบวกค่ะ ความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่ทั้งสองฝ่ายได้รับประโยชน์จากการมีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งต่างจากความสัมพันธ์ประเภทอื่น ที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์หรือเสียประโยชน์นะคะ ตัวอย่างเช่น นกเอี้ยงและควาย ก็คือนกเอี้ยงจะได้รับอาหารจากการกินเห็บหรือแมลงที่อยู่บนตัวควาย ส่วนควายก็จะได้รับการทำความสะอาดจากนกเอี้ยงค่ะ ต่อไปนะคะคือความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยหรือความสัมพันธ์แบบเกื้อกูลค่ะ นี้จะเป็นบวกศูนย์นะคะ ความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยคือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิด ซึ่งฝ่ายหนึ่งนะคะจะได้รับประโยชน์ในขณะที่อีกฝ่ายไม่ได้รับผลกระทบเลย ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ กล่าวก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้รับประโยชน์จากการอาศัยหรือใช้ประโยชน์จากอีกฝ่าย โดยที่อีกฝ่ายไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ฉลามกับเหาฉลามค่ะ ก็คือเหาฉลามจะได้กินอาหารที่เหลือจากฉลามค่ะ ส่วนฉลามก็ไม่ได้เสียประโยชน์ค่ะ ต่อไปเป็นความสัมพันธ์แบบปรสิตนะคะ อันนี้จะเป็นบวกลบค่ะ ความสัมพันธ์แบบปรสิตนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์โดยการเอาชีวิตหรือทรัพยากรจากอีกฝ่ายหนึ่ง ในขณะที่ฝ่ายที่ถูกปรสิตทำลายหรือได้รับความเสียหายจากความสัมพันธ์นี้ กล่าวคือ ปรสิตจะได้รับอาหารหรือที่อยู่อาศัยจาก host ซึ่งมักจะทำให้ host เกิดความเสียหายหรือสูญเสียทรัพยากรไปได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น เห็บและสุนัขค่ะ ก็คือเห็บจะได้ดูดเลือดจากสุนัขเป็นอาหาร ส่วนสุนัขก็จะได้รับการระคายเคืองที่มีเห็บอยู่บนตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อจะเป็นบวกลบค่ะ ความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่ฝ่ายหนึ่งหรือว่าผู้ล่านะคะ ได้ประโยชน์โดยการฆ่าและกินอีกฝ่าย ซึ่งก็คือเหยื่อนะคะ ซึ่งส่งผลให้เหยื่อสูญเสียชีวิต หรือว่าลดจำนวนลงในระบบนิเวศค่ะ ตัวอย่างความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อนะคะ เช่น เสือกับกวางค่ะ ก็คือเสือได้ล่าและกินกวางเพื่อเป็นอาหาร แต่ว่ากวางจะเสียชีวิตจากการถูกเสือจับกินค่ะ ต่อไปเป็นความสัมพันธ์แบบแข่งขันค่ะ นี่จะเป็นลบลบนะคะ ความสัมพันธ์แบบแข่งขันคือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต2ชนิดค่ะ ที่แข่งขันกันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น อาหารที่อยู่อาศัยหรือพื้นที่โดยทั้งสองฝ่ายนะคะ จะได้รับผลกระทบจากการมีปฏิสัมพันธ์นี้ ซึ่งอาจจะทำให้ทั้งคู่สูญเสียทรัพยากร และมีการปรับตัวเพื่อเอาชนะการแข่งขันค่ะ ตัวอย่างความสัมพันธ์แบบแข่งขันนะคะ เช่น เสือกับสิงโตค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์แบบเป็นกลางต่อกันค่ะ อันนี้จะเป็น0 0นะคะ ความสัมพันธ์แบบเป็นกลางต่อกันก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต2ชนิดที่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับผลกระทบไม่ดีหรือดีจากการมีปฏิสัมพันธ์กัน กล่าวคือไม่มีฝ่ายใดได้รับประโยชน์หรือเสียหายจากการมีปฏิสัมพันธ์นี้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่นนกกับกระต่ายค่ะ ก็คือนกอาจจะบินผ่านต้นไม้ไปไหนก็ตาม โดยไม่ทำร้ายหรือละเมิดอะไรกระต่ายนะคะ แล้วก็กระต่ายก็ไม่ได้รับผลกระทบจากการที่นกบินผ่านเช่นเดียวกันค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะคือการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศค่ะ ความหมายนะคะก็คือกระบวนการที่พลังงานจากดวงอาทิตย์ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีโดยผู้ผลิตนะคะ ผ่านการสังเคราะห์ด้วยแสงและส่งต่อไปยังผู้บริโภคในระดับต่างๆ เช่นได้แก่ผู้บริโภคระดับแรกสัตว์กินพืช ผู้บริโภคลำดับที่2และ3สัตว์กินสัตว์ แล้วก็ผู้ล่าระดับสูงสุดนะคะ เช่นเสือหรือฉลามค่ะ ผ่านห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารค่ะ รูปแบบนะคะ 1. ห่วงโซ่อาหารเป็นเส้นทางตรงของการถ่ายทอดพลังงาน เช่นหญ้าไปตั๊กแตนก็คือตั๊กแตนกินหญ้านะคะ ตั๊กแตนไปกบก็คือกบกินตั๊กแตน กบไปงูก็คืองูกินกบนะคะ แล้วก็งูไปเหยี่ยวก็คือเหยี่ยวกินงูค่ะ เป็นเส้นตรง ต่ออันที่2นะคะ ก็คือสายใยอาหารค่ะ เป็นเครือข่ายของห่วงโซ่อาหารหลายเส้นที่เชื่อมโยงกัน 3. พีระมิดพลังงาน แสดงปริมาณพลังงานที่ลดลงในแต่ละระดับโภชนาการตามกฎ 10% ของลินเดมัน ซึ่งระบุว่าเมื่อพลังงานถูกถ่ายทอดไปแต่ละระดับพลังงานเพียง 10% เท่านั้นจะถูกส่งต่อที่เหลือสูญเสียไปในรูปแบบของความร้อนค่ะ ปัจจัยนะคะ ปริมาณแสงแดดและจำนวนผู้ผลิต ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายทอดพลังงาน อัตราการสูญเสียพลังงานที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเผาผลาญของสิ่งมีชีวิต กิจกรรมของมนุษย์ เช่น การทำลายถิ่นที่อยู่อาศัย หรือว่ามลพิษที่อาจจะสะสมในห่วงโซ่อาหารค่ะ ความสำคัญนะคะ การถ่ายทอดพลังงานช่วยให้สิ่งมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้ รักษาสมดุลของระบบนิเวศ และกำหนดจำนวนประชากรของสิ่งมีชีวิตในแต่ละระดับโภชนาการ หากพลังงานถูกถ่ายทอดอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนิเวศจะคงอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อการสะสมสารพิษในห่วงโซ่อาหาร ห่วงโซ่อาหารคืออะไรนะคะ ห่วงโซ่อาหารคือกระบวนการถ่ายทอดพลังงานโดยการกินอาหารจากสิ่งมีชีวิตระดับหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตอีกระดับหนึ่ง เป็นแนวหรือทิศทางเดียวกันนะคะ นิยมเริ่มต้นห่วงโซ่อาหารจากผู้ผลิต โดยมีรูปแบบของห่วงโซ่อาหารและตัวอย่างของห่วงโซ่อาหารค่ะ การสะสมสารพิษในห่วงโซ่อาหารนะคะ ผู้บริโภคลำดับสูงๆจะได้รับสารพิษและสะสมมากกว่าผู้บริโภคลำดับล่างๆนะคะ เนื่องจากสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่ตามธรรมชาติ เช่น DDT ปรอท แคดเมียม เหล่านี้นะคะ ไม่ได้ถูกนำไปใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมที่สร้างพลังงานให้แก่เซลล์ของสิ่งมีชีวิต แต่จะถูกสะสมอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั้น และเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ตามการบริโภคแล้วถ่ายทอดไปให้ผู้บริโภคลำดับ การกิน โดยผู้บริโภคลำดับสุดท้ายจะได้รับปริมาณสารพิษมากที่สุด เช่น แพลงก์ตอนตอนสัตว์สะสมสารพิษในร่างกายไว้ 0.05 ppm แล้วมีปลาขนาดเล็กมากินแพลงก์ตอนไป 10 ตัว ปลาขนาดเล็กจะมีสารพิษสะสมในร่างกาย 0.5 ppm จากนั้นมีปลาขนาดใหญ่มากินปลาขนาดเล็กไป 10 ตัว ปลาขนาดใหญ่จะมีสารพิษสะสมในร่างกาย 5 ppm และสุดท้ายมีนกมากินปลาขนาดใหญ่ 3 ตัว นกจึงมีสารพิษสะสมในร่างกาย 15 ppm ค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อวัฏจักรในระบบนิเวศค่ะ เรามาเริ่มกันที่วัฏจักรน้ำค่ะ ก็เป็นการหมุนเวียนของน้ำในธรรมชาติโดยมีขั้นตอนหลักได้แก่ 1. การระเหย น้ำจากแหล่งน้ำและพื้นระเหยกลายเป็นไอน้ำ 2. การควบแน่น ไอน้ำรวมตัวกันเป็นเมฆ 3. การตกลงสู่พื้นดิน น้ำฝน น้ำค้าง หิมะตกลงสู่พื้นค่ะ 4. การไหลของน้ำ น้ำซึมลงดินหรือไหลกลับสู่แหล่งน้ำค่ะ ความสำคัญนะคะ ช่วยรักษาสมดุลของน้ำในสิ่งแวดล้อม ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตได้ค่ะ ต่อไปวัฏจักรคาร์บอนค่ะ เกี่ยวข้องกับการหมุนเวียนของคาร์บอนไดออกไซด์และสารอินทรีย์ในระบบนิเวศ โดยมีขั้นตอนหลักได้แก่ 1. การสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือพืชดูดซับ CO2 นะคะ จากบรรยากาศเพื่อสร้างอาหาร 2. การหายใจ สิ่งมีชีวิตปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กลับสู่บรรยากาศค่ะ 3. การย่อยสลายจุลินทรีย์ย่อยซากพืชและสัตว์ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ 4. การเผาไหม้ การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศค่ะ ความสำคัญนะคะ เป็นแหล่งพลังงานของสิ่งมีชีวิต และมีบทบาทสำคัญต่อสมดุลของสภาพอากาศด้วยค่ะ ต่อไปวัฏจักรออกซิเจนค่ะ เกี่ยวกับการหมุนเวียนของออกซิเจนในธรรมชาติโดยมีขั้นตอนหลักได้แก่ 1. การสังเคราะห์ด้วยแสง พืชปล่อยออกซิเจนจากการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ 2. การหายใจและการเผาไหม้ สิ่งมีชีวิตใช้ออกซิเจนในการหายใจและเผาไหม้เชื้อเพลิงค่ะ 3. การสลายตัวของซากสิ่งมีชีวิต กระบวนการย่อยสลายต้องใช้ออกซิเจนค่ะ ความสำคัญนะคะ คือจำเป็นต่อการหายใจของสิ่งมีชีวิต และเกี่ยวข้องกับสมดุลของก๊าซในบรรยากาศค่ะ ต่อไปเป็นวัฏจักรไนโตรเจนค่ะ ไนโตรเจนนะคะ เป็นธาตุสำคัญที่ใช้ในการสร้างโปรตีนและ DNA ของสิ่งมีชีวิต วัฏจักรไนโตรเจนมีขั้นตอนหลักได้แก่ 1. การตรึงไนโตรเจน แบคทีเรียในดินและรากพืชเปลี่ยนไนโตรเจนในอากาศเป็นแอมโมเนียค่ะ 2. การแปรสภาพเป็นไนเตรต แบคทีเรียเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นไนไตรและไนเตรตที่พืชนำไปใช้ได้ค่ะ 3. การดูดซึม พืชนำไนเตรตไปใช้ในการสร้างสารชีวโมเลกุล 4. การปลดปล่อยไนโตรเจน แบคทีเรียบางชนิดเปลี่ยนไนเตรตกลับเป็นไนโตรเจนและปล่อยสู่บรรยากาศค่ะ ความสำคัญนะคะทำให้ไนโตรเจนอยู่ในรูปที่สิ่งมีชีวิตสามารถนำไปใช้ได้และช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินค่ะ ต่อไปเป็นวัฏจักรฟอสฟอรัสค่ะ ฟอสฟอรัสเป็นธาตุสำคัญในการสร้าง DNA และกระดูกของสิ่งมีชีวิตค่ะ วัฏจักรนี้แตกต่างจากวัฏจักรอื่น เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบรรยากาศโดยตรง ขั้นตอนหลักนะคะก็ได้แก่ 1. การผุกร่อนของหิน ฟอสฟอรัสจากหินละลายสู่ดินและน้ำ 2. การดูดซึมโดยพืช พืชนำฟอสเฟตไปใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ 3. การส่งผลต่อห่วงโซ่อาหารขอโทษค่ะ การส่งต่อผ่านห่วงโซ่อาหาร สัตว์กินพืช และถูกล่าต่อไปค่ะ 4. การสลายตัวฟอสฟอรัสจากซากสิ่งมีชีวิตกลับสู่ดินค่ะ ความสำคัญนะคะจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์ช่วยส่งเสริมโครงสร้างของเซลล์ค่ะ ต่อไปค่ะ ความหลากหลายทางชีวภาพ ความหลากหลายทางชีวภาพหมายถึงความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ทั้งในระดับพันธุ์และชนิดและระบบนิเวศต่างๆ ที่มีอยู่ในธรรมชาติ โดยความหลากหลายทางชีวภาพครอบคลุมถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเล บนบกและในอากาศ รวมถึงการมีความแตกต่างของพันธุ์พืชและสัตว์ ในแต่ละพื้นที่ ซึ่งแต่ละระบบนิเวศมีความสัมพันธ์และมีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตและสมดุลของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด การรักษาความหลากหลายทางชีวภาพจึงเป็นการสำคัญในการป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เช่น การสูญพันธุ์ของสัตว์และพืช และช่วยสนับสนุนพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกด้านทางเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ